ใครแปะใคร
เอาเป็นศิลปินแปะเขาก็ได้
อุ้ย
ช่วงกลางลำตัวห้ามยุ่งนะ
ครับ
แต่ถ้าเกิดว่าคู่ตัวเองยอมก็แล้วแต่
ยอมไหมครับ
อะไรนะ
ยอมไหมครับ
ยอมว้าวแรงตรงนี้แหละ
เดี๋ยวก่อนครับยอมไหมครับ
ยอมเขาบอกช่วงกลางลำตัวเขาก็ยอม
ยอมอ๋อ
ปรึกษากันเองได้ใครจะแปะใครเราถือเป็นคู่บัดดี้คู่กันใครจะแปะใครก็ได้ถ้าพร้อม
อ่ะ
ลิฟต์แปะ
อ่ะ
ไอ้วางไม้วางไม้ก่อน
วางไมค์ฝากไหมฝากไหม ไม่แพงนะ <laughs> ไม่ละห้าหมื่นเลยนะ พี่กลัวไม่ได้คืนตรงนี้แหละ พร้อมนะพร้อมนะ ตั้งตั้งนะให้พร้อมนะ สาม สองหนึ่งเริ่ม เร็วครับเร็วครับมันมีมุมแกะอยู่ เร็วครับเร็วครับหนึ่งนาทีแล้วครับหนึ่งนาทีแล้วครับ อันแรกยังแกะไม่ได้เลยขอบอกเร็วครับเร็วครับไปเร็วครับออลินมาแล้วครับ เครียดมากครับตอนนี้เครียดมากครับเรามีมุมแกะอยู่มุมเหลืองเห็นไหมมุมเหลืองอ่ะ เออมีมุมอยู่นะบอกแล้วนะ มันมีมุมอยู่นะ ยากกว่าเดิมอีกไม่มีมุมดีกว่า ไม่มุมดีกว่าแล้วครับ เวลาเหลือน้อยมาก สามสิบวินาทีสุดท้าย สามสิบวินาทีสุดท้ายครับเร็วครับ เร็วครับสวยๆนะสวยๆเร็วครับ เวลายังตีตื้นอยู่เวลายังตีตื้นอยู่ หันปากด้านข้างได้ไหมกล้องไม่เห็นแปะข้างได้ไหม ศิลปินไหนด้านข้างได้ไหมกล้องไม่เห็น เอาเอาล่วงล่วงล่วง สิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง เร็วหนึ่ง นับ ซ้อนเวลาพอหยุดหยุด หยุดเหนื่อยมากอ่ะมาโชว์ตัวกัน เริ่มจากฝั่งขวาก่อนน้อง Ritz พานางแบบ present สิ
ครับ
มา พานางแบบอันนี้ติดไหมขึ้นหรือยัง
ฮัลโหล
อ่ะขึ้นแล้วมา present นางแบบที่นางแบบเรามี
อ้าว
P&G กี่จุด
ห้าสี่สามสองหมุนตัวงามๆเออ
ปั๊บมานับมานับแต้มด้วย พี่มองไม่เห็น
อ่ะ
กี่แต้ม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
อ่านั่นแหละอ่านั่นแหละ
ไอ้บ้า
แล้ว
ออกแนวเป็นคนย้ำคิดย้ำทำนะเนี่ยฮะ
ต่อหน้าต่อตาเลยทีเดียวอ่ะห้าแต้มห้าคะแนนปรบมือ ฝั่งน้อง Ritz ได้ไปห้า
ครับ
เดี๋ยวไปดูฝั่งพี่ Dew กัน อ่ะ เรามาดูว่า
อ่า
ขิงขิงแก่เขาจะลีลาดีหรือเปล่า
ครับผม
มา
หนึ่ง
นับสินานจัง ไม่คิดนานจัง
สอง สามหก
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวนับเลขไงเนี่ย ห้า ห้าแต้มเท่า
อ้าว
ใช่ไหม